และอีกหนึ่ง comp เทรดรุ้งที่ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าทำค่อนข้างจะยากเลยนะครับ นั่นก็คือ comp ของ Star Guardian นั่นเองนะ โดยที่เกมนี้ทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วนะครับ ในหน้าปกว่าผมทำได้ทั้ง 10 Star Guardian แล้วก็กลายเป็นเทรดรุ้งด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวในเกมมันจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าเกมอาจจะแปลกหูแปลกตานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเล่นไว้กับใน TFT นะครับผมเล่นไว้ตั้งแต่ก่อนที่ Golden จะเข้าอีกนะไอ Set15 นี้นะครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ตัดลงสักทีแล้ววันนี้ผมก็มีโอกาสแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะสำหรับ 10 Star Guardian เทรดรุ้งในวันนี้นะครับ ก็ในช่วงต้นเกมผมได้มาเป็นตาของ Star Guardian นะจาก augment แรกนะครับ ผมก็เลยหยิบมาเลยแล้วก็ commit แน่นอนว่าไปเล่น Star Guardian แน่นอน แล้วที่ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือ Star Guardian ใน Golden Spatula แม่งโคตรเก่งทุกคน ถ้าเกิดเจอตัว Star Guardian เยอะๆต้นเกมอะไปเล่นได้เลยนะครับ แม่งโคตรเก่งจริงๆ ตัวที่ผมจะแนะนำให้แบกก็คือจะใช้เป็นจิงนะ แล้วถ้าเกิดมีของเวทเยอะเราก็สามารถใส่ให้อาริถือไว้ก่อนได้เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเกิดอาริ3ดาวเราก็ให้อาริแบกไปยันจบเกมได้เลย แต่ถ้าเกิดอาริมันไม่ 3 ดาว เราก็สามารถย้ายของไปให้เซราฟีนแบกได้เหมือนกันนะ แล้วผมได้อาริมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะ ผมก็เปลี่ยนนะครับ ใส่เป็นอาริลงไป ผมก็เปิดเป็น Star Guardian 3ได้แล้ว อาริที่ผมจะแนะนำก็ใส่เป็นพวกของเวทอะไรก็ได้ครับ ใส่เป็นโชจินก็ได้ หรือไม่ก็ใส่เป็นพวกของเจาะเวทอะไรพวกนั้นนะที่มันเล่น cast สักนิดนึง แล้วก็ใส่เป็นJG อีกชิ้นหนึ่งก็อะไรก็ได้ครับ ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะของเวทนะครับ ส่วน power up ผมก็จะแนะนำเป็น mage แบบนี้ก็ดีนะไล่2ครั้งนะครับ ก็คือแรงเลยนะก็ใส่เป็น mage power up ให้ตัวของอาริไปนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมจะควรจะต้องมีของให้มันเลยนั่นก็คือจิงนั่นเองนะครับ เพราะว่าจิงจะเป็นตัวแบกหลักของเราเลย จิงเราต้องหา 2 ดาวให้ได้ในช่วงเวล8นะครับ หาคู่กับป๊อปปี้นะ 2 ตัวนี้คือต้อง 2 ดาวนะครับ จิงก็ใส่เป็นของกุนซูก็ได้โชจินก็ได้นะครับ 2 ชิ้นนี้สามารถสับเปลี่ยนกันได้นะกุนซูกับโชจินนะครับ แต่ไม่ควรใส่ 2 อันพร้อมกันนะ มันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ใส่เป็นกุนซูหรือไม่ก็โชจินนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็น IE หรือไม่ก็เดดเบดนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะใส่เป็นลูนานหรือว่า JG หรือว่าอะไรพวกนั้นก็ได้นะครับ ก็คือของที่ควรจะมีก็คือของเร่ง cast นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุนซูหรือโชจินนะหนึ่งชิ้นควรมีแล้วก็ของ damage นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่เลยว่าเรามีอะไรนะแล้วคือจุด peak ที่หนึ่งในเกมนี้คือผมได้มาเป็นตะหลิวนะครับ จากในรอบวงเมื่อกี้นะเพราะว่าผมอยู่ล่างสุดเลยนะครับผมเล่นแพ้มาช่วงต้นเกมนะ แล้วผมมีล็อตอยู่แล้วด้วยนะครับ เลยสามารถทำเป็นตา Star Guardian ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราต้องขึ้นเวล 10 ให้ได้ แล้วก็ลงเป็น 10 Star Guardian นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราได้เป็น augment ของ Coronation มา มันจะโคตรดี เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็อาจจะเล่นแพ้ไปก่อนนะช่วงต้นนะครับ เพราะว่าบอร์ดผมไม่ได้แข่งอะไรเลยนะ ก็น่าจะแพ้ไปก่อนยาวๆเลยนะ จบ stage 2เรียบร้อยนะครับ กับเลือดที่หายไปประมาณ 25 หน่วยนะครับ ก็พอได้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไปหาตัว Star Guardian มาลงตอนเวล8เราก็อาจจะสามารถ comeback กลับมาได้นะครับ กับตาที่มีอยู่ 2 ตา โดยที่ 1 ตาเราจะ boost ไอของ stat ของ Star Guardian เนี่ยเพิ่มขึ้นมา 10%เลยนะเว้ย ก็คือความสามารถของ Star Guardian ถ้าเกิดเราลงตัวมันเยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้ stat ของใน comp มันอะมา buff ตัวในทีมเยอะเท่านั้นนะครับ ยิ่งลงเยอะมันก็ยิ่งเก่งนั่นแหละ แล้วบวกกับเรามี spat 2อันแบบนี้คือเราจะ boost ของ stat พวกนั้นน่ะขึ้นมา 20%เลยนะ ถ้าผมพูดเร็วๆนี่ลิ้นผมอาจจะพันแน่เว้ย เพราะว่ามันมีทั้ง spat stat Star Guardian อะไรพวกนี้สตะสะอะไรเยอะเหลือเกินนะครับลิ้นจะพันเอา โอเคก็แพ้อยู่นะ augment ที่ 2 มาแล้วนะครับ ผมลังเลนะว่าจะหยิบเป็น Pandora Bench ดีไหมแต่ไม่เอาแล้วกันผมหยิบมาเป็นเพสโบนะครับ เพราะว่าผมต้องการเงินมากๆเลย ผมอยากจะไปเวล8ให้เร็วที่สุดนะครับ จะไปลงเป็น8 Star Guardian ให้ได้เร็วที่สุด แล้วผมก็จะสามารถเก็บ stack ของไอการใช้ mana 20,000 หน่วยของ quest comp มันอะแล้วถ้าเกิดผมทำครบปั๊บผมก็จะเปิดเป็น trait รุ้งได้นั่นเองก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะครบ trait รุ้งตอนไหน ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับไอเก็บ 20,000 mana เนี่ยคือแม่งโคตรเยอะเลยนะครับทุกคน แล้วมาในรอบนี้ผมคิดแล้วว่าผมน่าจะ tempo ขึ้นเวล7ไปเลย เพราะว่าไหนๆผมก็ชนะมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะ roll นิดนึงหาตัว Star Guardian มาลงเพิ่มให้มันเป็น 8 ให้ได้นะครับ ผมอยากจะรีบเปิด 8 ให้ได้เร็วที่สุดอ่ะ ผมจะเอาไอ้นี่เว้ยไอ้ quest 20,000 หน่วยมันให้ได้นะ แต่เหมือนจะไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดแล้วว่าไอ้เชี่ยกูลงอะไรดีวะ ไม่อยากใช้เงินต่ำกว่า 30 อ่ะ เลยตัดสินใจ roll อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันเผื่อฟุกๆเจอนะครับเวล7แล้วมันจะไม่เจอเลยเหรอวะไอ้เชี่ย เฮ้ยไม่เจอจริงว่ะ ไม่เจอจริงๆนะครับ ได้มาเป็นไอตัวของซาย่า2ดาว ซึ่งเราเหลือเงินแค่ 16 บาทแล้วนะครับ ตรงนี้คือค่อนข้างจะ แย่อยู่นะ เออผมหาตัว Star Guardian ครบ 8 ไม่ได้เว้ย แอบ sad อยู่แต่เงินก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะไปรอดหรือเปล่านะครับ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้คือค่อนข้างจะแย่เลยนะครับเนี่ย โอเคก็เหมือนจะแพ้ fight นี้ด้วยไหมเนี่ย โอเคชนะได้อยู่นะ ด้วยความที่เราเปิดเป็น Star Guardian ได้เยอะนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้บอร์ดเราเก่งนั่นเองนะ โอเค หวังว่าจะชนะ fight นี้ต่อได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการเก็บเงินแล้วเว้ยที่ผม roll ที่ผมขึ้นเวลมา roll เพราะว่าผมอยากจะเปิด 8 ให้ได้อะให้ได้เร็วที่สุดอะแต่เหมือนจะยากนะครับ เพราะว่าเราอยู่เวล7ด้วยแหละ มันเจอตัว4บาทน้อยนะ แต่ในรอบนี้ผมได้มาเป็น 7 ตัวเรียบร้อยนะครับ ยังขาดอีก 1 ตัวนะ ถ้าเกิดผมเปิดได้ตั้งแต่stage 3อะผมว่ามันอาจจะมีโอกาสทำเป็น quest ไอ้20,000หน่วยได้เร็วที่สุดเลยนะ แต่ว่าเกมนี้ผมเหมือนจะไม่เจอนะครับ แล้วรอบเมื่อกี้ผมเผลอไปแพ้ด้วยขนาด tempo ขึ้นเวลมาแล้ว แต่ดันแพ้นะครับค่อนข้างแย่นะ แต่เงินเราก็กลับมาได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็น 50 บาทแล้ว ที่ผมขึ้น 7 มาเพราะว่าผมอยากจะหาอาริกับเนโกะให้เจอเว้ยมันจะเปิด 8 ได้เลย แต่ว่านั่นแหละครับหาไม่เจอเนาะก็เลยทำให้เสียเงินไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ เล่นแบบวัดดวงเลยอ่ะ คือผมเล่นกะเอาแบบ quest 20,000ให้ได้แน่ๆมี 2 ตาเชื่อมันต้องได้หน่อยเหรอวะ เออโอเคก็นั่นแหละครับได้มาเป็นเนโกะเรียบร้อยนะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาเนโกะไปลงมันก็จะครบ 8 แล้ว แต่ว่า turn หน้าเราต้องขึ้นเวล8แล้วด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวของจิงแล้วก็ป๊อปปี้มาช่วยแบกได้แล้วนะแล้วเลือดเราก็ยังไหลไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ยังแพ้อยู่นะครับโอเคก็แพ้ไปเลือดเหลือประมาณ 50 แล้ว มาดู augment สุดท้ายดีกว่าว่าผมจะเจอ Coronation หรือเปล่าแล้วเรียบร้อยนะครับ Coronation มาเสิร์ฟแล้วก็คือเราสามารถเปิด 10 Star Guardian ได้ตั้งแต่ที่เลเวล 9 นั่นเองนะ เราได้ช่องฟรีมา 1 ช่องจากไอ้นี่นะCoronation นะครับ อันนี้ผมตัดสินใจเอาเป็นไซล่าไปลงนะ เอามา buff ความเร็วโจมตีทีมนิดนึง แล้วก็เปิดเป็นไอตัวของ Crystal Gambit หน่อยแล้วกัน ก็เอาตา Star Guardian ใส่ให้ตัวของไซล่าไปนะ ไซล่ามันเป็นตัว sup damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วรอบนี้ผมเจอจริงเรียบร้อยผมคิดว่าผมถอดอะไรดี ถอดมาเป็นอูเดียแล้วกัน เพราะอูเดียมันเกะกะอยู่ใน comp เรา แล้วผมจะเอาตา Star Guardian ใส่จิงทำไมวะนะ <laughs> ผมลืมว่าจิงมันเป็นอยู่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอนนี้เต็มนะครับไม่มีตัวลงแล้ว เพราะว่าเราต้องหาตัวอื่นมาลงสักตัวหนึ่งเอ้ยมีตา มีใส่ได้ตัวหนึ่งนั่นก็คือสเวนนะครับสเวนเราสามารถใส่ตาได้ แต่ผมเลือกที่จะเอาไอ้ตัวของเรวออกมาทำไมก็ไม่รู้นะจริงๆผมน่าเอาเรวลงแทนไอ้ตัวของแซกแล้วก็เอาตาใส่ให้สเวนแล้วก็เร็วแทนแซกกันแหละ อันนี้ผมน่าจะมึนอยู่นะครับ รีบเล่นนะเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วก็โลหาป๊อปปี้ยังไม่เจอด้วยซ้ำก็ค่อนข้างจะลกนิดนึง ก็หวังว่าจะชนะได้อยู่นะครับ โอเคชนะได้อยู่ไหมได้อยู่นะเจอเป็น comp คาม่าที่โคตรจะยอดฮิตในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะ TFT หรือ Golden ก็คือคาม่าแม่งยืนหนึ่งจริงๆไอ้แค่ comp น้ำลายยืดเล่นกัน4-5 คน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> คือตัวแม่งเกรียนจริงทุกคน โอเค รอบนี้ผมเจอเป็นบัมนะแล้วก็เอาบัมไปลงนะครับ ใส่เป็นตา Star Guardian ให้บัมไปแล้วกัน เพราะว่าบัมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ มันสามารถ stun ได้เนาะผมเลือกที่จะถอดไอตัวของโชจิน แล้วก็ไอนี่นะไอชื่ออะไรนะ power up จากอาริมาใส่ให้จิงแทนแล้วนะเลือกเป็น mage ก็ไม่แย่นะครับ แต่คิดคิดดูแล้ว mage น่าจะดีสุดแหละ แต่ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าเป้าหมายผมคือทำไอ้นี่ไงทำเทรดลุงไงผมเลยเอาไอ้ตัวที่ทำให้ผม cast เร็วๆ มาดีกว่านะครับสำหรับ power up อะนะ เพราะว่าผมอยากจะให้มันครบ 20,000 หน่วยเร็วๆ นั่นเองอะนะนี่ผมเลย roll นิดนึงนะ อยากได้จิง2ดาวนะครับ ได้มาเป็นเนโกะ2ดาวแทนนะ แล้วก็ไซล่าอีกหนึ่งตัวตรงนี้ ก็คิดว่าน่าจะล็อก shop ไว้ก่อนนะไซล่าน่าจะอยู่กับเราไปยาวๆเลยไซล่าเป็นตัว buff ทีมที่ค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งตีเร็วมันก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะ cast ได้เร็วขึ้น แล้ว mana 20,000 หน่วยก็อาจจะทำได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองอะนะ แล้วมาในรอบวงนี้เหมือนคนจะเมินไซล่ากันนะครับผมเลยจัดมาเลยแล้วกลายเป็นไซล่า2ดาวไปแล้วนะครับก็จะเก่งยิ่งขึ้นแหละบอร์ดเรานะแต่ว่าตอนนี้คือที่ผมขาดคือผมขาดตัวแท้ง2ดาวเว้ยนั่นก็คือป๊อปปี้นั่นเองผมหาไม่เจอเลยนะครับเงินผมก็ลอยหล่อไปเต็มทีนะเป้าหมายเราต้องไปเวล9ด้วยซ้ำนะครับลงเป็น10 Star Guardian นะโอเคแล้วป๊อปปี้2ดาวแล้วครับสวยฮะอันนี้ก็คือน่าจะยืนไหวแล้วแต่ว่าจิงเรานี่แหละปัญหาเลยคือ <laughs> ไม่เจอตัวที่2เลยด้วยซ้ำนะผมย้ายเป็น power up มาใส่ไซล่าแทนนะครับแล้วก็น่าจะหยิบเป็นจอเกาะละมั้งใส่ไซล่าไปก่อนนะไซล่าเป็น2ดาวแล้วอ่ะมันน่าจะพอทำ damage ได้บ้างแหละครับ ส่วน Crystal Gambit นี่ผมคิดว่าผมน่าจะถอดแล้วหรือเปล่าจริงๆมันควรจะถอดได้แล้วนะแต่ว่าอยากเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอา value นิดหน่อยๆเพราะว่าตอนนี้เรายังเป็น10 Star Guardian ไม่ได้ไงเดี๋ยวรอขึ้น9ได้แล้วค่อยเปลี่ยนแล้วกัน โอเคตอนนี้เจอเป็นบ้านยูมินะครับแล้วก็จิงนี่ผมเลือกทำเป็นของแบบนี้ให้จิงไปเลยนะนั่นก็คือของตีเร็วไอ้ stat คู่จาก Coronation นั่นแหละครับ Coronation มันจะให้ตะหลิวคู่ที่มี stat ความสามารถในการตีเร็วแล้วก็ damage มานิดนึงด้วยผมเลยใส่ให้จิงไปแล้วก็อีกชิ้นนึงเป็นโชจินนะครับแล้วก็อีกชิ้นนึงเป็นของ damage นั่นก็คือ IE นั่นเองนะก็ทำให้บอร์ดผมค่อนข้างจะแข็งพอควรแล้วตรงนี้นะครับโอเคก็พอชนะได้อยู่แล้วเรามีไซล่าที่มีโชจินด้วย cast แบบใช้ mana ได้บ่อยๆก็จะทำให้ไอตัวของ quest เราเสร็จได้ไวมากยิ่งขึ้นตอนนี้เก็บมาได้ประมาณ 20% แล้วหรือเปล่านะ โอเคผมลงไปเป็นเร็วนะครับเปิดเป็น9 Star Guardian และเหลือแค่ขึ้นเวล9ลงเป็น10 Star Guardian นั่นก็คือตัวของเซราฟีนนั่นเองนะครับผมเลือกที่จะถอดไอตัวของ Crystal Gambit ออกแล้วเพราะว่าผมคิดว่า value มันน่าจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วอ่ะนี่ผมเลยลังเลนะครับเอาเป็นไอตัวของ power up ใส่จิงดีกว่าเพราะดูจาก stat แล้ว จิงน่าจะแบกได้ดีกว่านะครับทั้งที่แค่ดาวเดียวนั่นแหละไซร่าเป็นแค่ตัว sup เฉยๆนะเพิ่มความเร็วโจมตีให้ทีมนะครับอันนี้ผมหยิบมาเป็นอันนี้แล้วกันไอ้ถ้าเกิดเราใช้ skill แล้วจะมี true damage เพิ่มมาให้4วินะ โอเคก็คิดว่าบอร์ดนี้น่าจะพอพาผมไปเวล9ได้หรือมั้งเดี๋ยวเวล9ผมค่อยไป roll หาจิง2ดาวแล้วก็เซราฟีน2ดาวมาช่วยแบกท้ายเกมดีกว่า จบ stage 4เรียบร้อยนะครับเลือดตอนนี้ผมกลับมาเป็นที่1แล้วนะเพราะว่าบอร์ดผมโคตรจะแข็งนะครับมันควรจะกลับมาได้แล้วนะจากตอนแรกที่โดนตบยับยับไปอยู่ที่โลมาตั้งนานนะ โอเคนี่ผมได้มาเป็นของไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะจริงๆผมอยากได้เป็นของแทงมากกว่านะ damage เรามันพออยู่แล้วนะครับจากไอ Star Guardian นะ แล้วก็ไม่มีของแทงเลยว่ะผมเลยหยิบมาเป็น หมัดแล้วกันเอามาทำอะไรดี Thief's Glove ไหมแล้วก็อันนี้ทำเป็น Giant Slayer ให้ไซล่าไปแล้วกันนะครับไซล่าจริงๆมันไม่ได้มี damage เยอะขนาดนั้นหรอกครับมันเป็นตัว sup เฉยๆเดี๋ยวให้มันถือของรอเซราฟีนไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเซราฟีนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยย้ายของให้มันนะ โอเคก็นั่นแหละครับน่าจะได้อยู่นะบอร์ดผมตอนนี้นะครับเหลือแค่ขึ้น9ลง10 Star Guardian เองทุกคนแค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็เก็บ quest ให้ครบนะครับ 20,000 หน่วย ซึ่งไม่รู้ว่าจะครบตอนไหนได้ซ้ำนะคือซึ่งมันโคตรยากเลยนะเว้ยไอ้20,000 หน่วยเนี่ยยังดีเราที่เกมนี้ผมมีโชจิน 2 อันนะทุกคนทำให้ผมแบบใช้ mana ได้แบบเยอะมากยิ่งขึ้นนะถ้าเกิดไม่มีโชจินนี่บอกเลยว่าจะใช้ mana ได้น้อยลงแน่ๆนะครับอะไรอาจจะไม่ครบเลยด้วยซ้ำนะ โอเคแล้วก็ชนะมาได้นะครับ ชนะไปยาวๆเลยไซร่าก็พอช่วยได้อยู่นิดนึงนะครับ แต่ damage ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกไซร่ามันเป็นตัว sup แล้วครับอย่างที่บอกตัวที่แบกเราจริงๆก็คือจิงนะ แต่ตอนนี้จิงเรา damage มันยังน้อยอยู่เพราะว่าจิงเรามันยังไม่2ดาวนั่นเองนะครับโอเคก็คิดว่าน่าจะเก็บเงินและยาวๆนะครับ เจอจิงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวขึ้น 9 ได้เราก็จะไป roll และหาเซราฟีนตัวหนึ่งแล้วก็จิงให้ 2 ดาว เราก็จะครบ 10 Star Guardian แล้วนะครับ บอร์ดที่โคตรแข็งและนี่เจอเป็นบ้านเหมือนจะบ้านไอ้นี่นะเวล9นะครับ Legend Board ซึ่งเขายังไม่ฮิตเลยนะ เราเลยชนะมาได้อยู่นะครับ โอเค สวยนะ และเอฟเฟกของบ้านก็คือมีโปโลเดินตามโคตรเยอะนะครับ ตอนนี้คือผมสามารถ save เลือดไปได้ประมาณหลายหลายหน่วยอยู่นะเนี่ย <laughs> ด้วยความที่ไอตัวของบัม save เลือดได้นะครับ จบหนึ่งรอบมันจะมีโปโลมาให้เรานะ และโปโลนั้นเราสามารถเอาไปลดแทนเลือดที่โดนตัวนักวางแผนเราได้นะครับ1หน่วยต่อ1ตัวนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณเกือบ10ตัวเลยมั้ง ก็น่าจะพอ save เลือดได้อยู่แล้วผมเหมือนจะแพ้ fight นี้ด้วย แต่ก็น่าจะเลือดลดไม่เยอะแล้วครับ เพราะว่าเรามีบัมช่วย save เลือดอยู่ ลดไป 5 หน่วยนะ เห็นไหมโปโลก็หายไปนะครับ เหลือแค่ 2 ตัวเลยตรงนี้ โอเค ก็จะใกล้จะขึ้นเวล9ได้แล้วนะ อัพเวลมาประมาณ 40 EXP แล้ว ขาดอีกแค่30 กว่าๆก็จะขึ้น 9 แล้ว แต่ผมน่าจะขึ้นหลัง creep วะเลือดผมน่าจะพออยู่อ่ะ ผมเลยขึ้นคิดว่าขึ้นหลัง creep น่าจะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้มีเงินไป roll หาตัวไอเซราฟีน 2 ดาวด้วย แล้วก็อัปเกรดบอร์ดให้เป็น 2 ดาวให้หมดด้วยว่าจะเป็นบัมเอยหรืออะไรเอยนะครับ เหมือนเราจะแพ้ยาวๆเลยว่ะ เพราะว่าตัวของ damage หลักเรามันไม่ 2 ดาวนะครับ แต่บ้านอื่นเขาเริ่มฮิตเริ่มนู่นเริ่มนี่กันหมดแล้วนะทำให้เราค่อนข้างจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ซัมมอนเดอร์3ดาวตัวนั้นคือ damage โคตรเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ขึ้นนะ ผมก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นรอบจบรอบ creep นี่แหละ ขึ้นไป roll หาเซราฟีน1ตัวแล้วเราก็จะเป็น 10 Star Guardian ดังที่เราหวังแล้วนะครับขึ้น9มาเงิน 60 ผมว่ามันต้องเจอสักตัวหนึ่งแล้ววะไอเซราฟีนเนี่ยมันจะไม่เจอเลยเหรอ แล้วไม่เจอเลยคือที่แม่งโคตรหมาเลยนะแล้วเรียบร้อยนะครับมาแล้วเซราฟีนแล้วกลายเป็น10 Star Guardian แล้วนะครับตรงนี้แต่ผมเลือกที่จะยังไม่ย้ายของจากไอไซร่ามาให้เซราฟีนนะเพราะว่าไซร่าเรามัน2ดาวไปแล้วนะแต่ว่าเซราฟีนเรายังไม่2ดาวเลยนะครับส่วน item นี้ผมน่าจะหยิบมาเป็นของแบบว่า ของให้บั้มแล้วกันได้มาเป็นเกวนนะครับผมเลยลงเกวนแทนแล้วกันไซร่าเราผมขายทิ้งแม่งเลยนะครับผมเล่นเกวนแบกดีกว่า <laughs> จริงๆไม่ควรทำอย่างนี้นะเนี่ยผมควรจะเล่นไซร่าไปก่อนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่เหมือนกัน ผมอยากได้ damage อะตอนนี้จริงผมไม่2เลยด้วยซ้ำนะไซร่ามันไม่ได้ damage เยอะครับทุกคนมันเป็นแค่ตัว sup buff ทีมอะผมเลยเอาเป็นตัว damage มาแล้วกันก็เลยเล่นเป็นแบบนี้นะครับโอเคก็เหมือนจะชนะได้นะเกวนเราก็น่าจะพอแบกได้อยู่แหละเพราะว่ามัน10 Star Guardian แล้วด้วยนะ damage มันค่อนข้างบวกเยอะนะครับไม่ใช่เดี๋ยวต้องพูดว่า stat มันค่อนข้างจะบวกเยอะเห็นไหมเนี่ยครับ stat ต่างๆบวกเพิ่มมา 20% น่ะ ไอตา Star Guardian อันหนึ่งคือบวก10อะเรามี2อันก็คือบวก20อะทุกคนแม่งโคตรเยอะเลยนะเว้ย โอเคผมก็น่าจะ roll ยาวๆแหละหาจิง2ดาวให้ได้ก่อนนะครับตรงนี้แล้วก็เซราฟีน2ดาวเกวน2ดาวนะบอร์ดเราก็จะค่อนข้างแคบแล้วโอเคนี่ก็จะเป็นหน้าตาบอร์ด Star Guardian ที่ แคบที่สุดเหลือแค่ roll ให้2ดาวแล้วเราเจอเป็นจิง2ดาวเรียบร้อยนะครับกับป๊อปปี้6ตัวแต่ว่าผมยังไม่เจอ บั้ม2ดาวกับไอ้นี่เลยอะกับไอ้ ชื่ออะไรนะไอ้เกวน2ดาวเลย ผมเลยเลือกที่จะย้ายของมาเป็นแบบนี้ดีกว่า ให้จิงดีกว่านะครับจิงผม2ดาวแล้วใส่เป็นแบบเมื่อกี้คือไม่ค่อยจะ value เท่าไหร่นะผมอยากได้เป็น damage จัดๆดีกว่าเอาให้มันแบบบึ้มทีเดียวหายไปหมดบอร์ดเลยดีกว่านะครับส่วนเซราฟีนเรามันแค่ตัว damage เสริมนิดนึงเพราะว่าใน TFT ครับเซราฟีนมัน damage ไม่ได้แรงขนาดนั้นเว้ยแต่ถ้าเกิดเป็นใน Golden นะผมต้องย้ำนิดนึงว่า damage แม่งโคตรจัดเซราฟีนเนี่ยมีของเวทให้มันคือแม่งโคตรแรงเว้ยแต่ใน Golden คือใน TFT คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแต่ก็มีอยู่แหละครับ10 Star Guardian มันก็แรงอยู่แหละแต่คือถ้าเกิดในGolden อะเปิดแค่8 Star Guardian เซราฟีนมีของ3ชิ้นดาวเดียวแม่งบึ้มตัวหลังหายได้เลยนะเว้ยของฝั่งตรงข้ามนะแต่ใน TFT คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมเลยลังเลเอาเป็นของแบบ damage จะจัดให้จริงดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็เหลือ3คนสุดท้ายแล้วนะครับบ้านติดไฟด้วยเหมือนจะเป็น Summoner นะ บ้านเราคือเหลือแค่ roll ให้ฮิต2ดาวแล้วผมเลย roll เลยดีกว่าไหมเผื่อป๊อปปี้จะ3ดาวด้วยนะขาดอีก3ตัวเองนะครับแต่น่าจะโดนตัดแหละ ไม่น่าจะรอดนะครับคนอื่นเขาก็เวล9เหมือนกันนะ แต่ผมได้เกวน2ดาวมาเรียบร้อยนะครับแต่ เซราฟีนไม่2นะ เกวนนี่ผมน่าจะต้องหาของให้มันอีกชิ้นหนึ่งนะครับจากในรอบวงนี้แหละ คิดว่าน่าจะพอไปได้อยู่โอเคนี่คือบอร์ด Summoner นะครับ เจอร่างผีนะเหมือนผมจะสู้ได้นะครับเราเอา10 Star Guardian แล้วด้วยอ่ะควรจะสู้ได้แหละ
The Star Guardian's plans never go wrong.
แล้วตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับมีตะหลิวให้อีกอันหนึ่งแต่ว่าผมไม่มีชิ้นส่วน item มาใส่แล้วน่าจะหยิบเป็นของให้เกวนแหละผมน่าจะหยิบเป็น JG ไหมแต่เหมือนจะโดนตัดนะครับอดไปแล้วก็เอาเป็นอะไรดีคิดอยู่นะเอาเป็นของแท้งแล้วกัน เกวนผม damage ไม่พอนะเนี่ยไม่มีของแบบ damage ให้เกวนเลยอะ มี damage จากไอ trade ของ Star Guardian นะ ผมคิดว่าผม nerf board แล้วกันเพราะว่าผมอยากจะเก็บ mana ให้ครบนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเก็บไปได้เท่าไหร่เลยด้วยนะ ใกล้แล้วแหละผมคิดว่าผมใกล้แล้วแหละถึงผมทำแบบเนี้ย <laughs> ผมน่าจะใกล้แล้วแหละโอเคนี่ผมเอาของไซบัมแล้วกันกันเวทเนี่ยครับน่าจะขาดอีกนิดเดียวมั้ง ฝั่งตรงข้ามเหมือนเขาจะเก็บจาวาน3ดาวด้วยนะเขาเวล8นั่นนะเวล8เจอจาวานเยอะจังวะแต่ผมไม่ตัดนะเพราะว่าถ้าเกิดผมทำ10ได้แล้วผมอยากสู้ดูกับไอตัวของจาวาน3ดาวดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ10 Star Guardian น่ะแล้วก็ trade ลุงอ่ะให้เจอ4บาท3ดาวใครไม่อยากรู้บ้างว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า <laughs> ผมเลยไม่ตัดนะครับไม่โลหาตัวแหละผมปล่อยเขาเลย แล้วคิดว่าบอร์ดผมน่าจะแพ้นะ fight นี้นะครับผม nerf board แล้วอะ น่าจะแพ้แล้วมั้ง แพ้ปะวะแพ้แหละแพ้อยู่นะครับแล้วก็ใกล้จะครบแล้วนะครับ ไอตัวของ ไอนี่นะ Star Guardian นะครับ trade ลุงเรา ขาดเท่าไหร่ขาดอีกแค่พันกว่าเว้ย รอบหน้าน่าจะครบแล้วแหละ รอบหน้าน่าจะครบแล้วครับโอเค โอเครอบนี้แหละครบแน่นอนแต่ว่าเลือดผมเหลือเยอะอยู่นะ27นะครับผมน่าจะมี2ชีวิตแหละผมเลยเปิดเป็น10เลยไหม น่าจะเปิดเป็น10เลยนะครับเพื่อที่จะไอ้นี่นะให้มันแบบครบได้ <laughs> ครบได้เร็วๆนะ เพราะว่าบอร์ดเขาก็แข็งอยู่ก็อาจจะไม่แพ้มั้งเลือด17ไม่น่าตายแล้วครับคิดว่าอ่ะโอเคเล่นเลยแล้วกันเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะแพ้แหละน่าจะแพ้แหละครับไม่รู้ว่ะ <laughs> แต่อาจจะแพ้แล้วมั้งแต่ยังไงก็น่าจะครบแล้วมั้งรอบนี้นะครับทุกคน 20,000 หน่วยนะ mana เรา ครบปะวะครบแหละ มันได้รอบแล้วเกินพันอยู่แล้วอะบางรอบก็ถึง 2,000 เลยนะ ซึ่งบอร์ดฝั่งตรงข้ามนี่คือโคตรแข็งเลย เลเวล8จาวาน7ตัวทำได้ไงไม่รู้อ๋อมีแพนโดล่าเบนซ์เว้ยก็เลยทำได้นะครับ แต่เหมือนเราจะไหวไหมเหมือนจะไหวหรือเปล่า ก็ชนะไปได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้มันจบแบบนี้ดิแล้วรอบนี้คือได้แน่นอนครับมาแล้ว Star Guardian เทรดลุงของเรา10 Star Guardian เทรดลุงนะครับโอเคแล้วฝั่งตรงข้ามเกือบตายนะเลือดเหลือ1นะครับนั่นน่ะ <laughs> ได้แล้วนะครับ10 Star Guardian เทรดลุงซึ่งเป็น mission ที่ทำโคตรยากเลยในที่สุดผมก็ทำได้แล้วนะ โอเค แต่ว่าผมไม่ roll ตัดตัวฝั่งตรงข้ามนะคือผมอยากให้เขาทำ4บาท3ดาวให้ได้เลยแล้วลองมาสู้ดูว่าเราจะไหวไหมนะครับจาวาน3ดาวอ่ะกับ10 Star Guardian เทรดลุงนี่ผมย้ำเลยนะ10 Star Guardian เทรดลุงเว้ย <laughs> ดูแล้วเขาน่าจะทำได้หรอมั้งเขาน่าจะได้รู้ไปอันหนึ่งนะจากรอบคีฟหรือเปล่าไม่ได้นะครับแต่เหมือนจาวานจะฮิตหรือเปล่า ขาดอีกแค่เอ้ยแล้วเหมือนจาวานจะ3ดาวไปเลยไอ้เชี่ยจากแพนโดล่าเบน ซึ่ง3ตัวสุดท้ายแม่งออกไอ้เชี่ยฝั่งตรงข้ามคือดวงแม่งโคตรดีเว้ย เรียกว่าจัดแพนโดล่าหมุนให้นะเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะแวบๆไอ้ <laughs> เล่นเก่งจัด ทั้งที่แบบในภูมันเหลือตัว4บาทเพียบเลยนะเว้ยแต่ฝั่งตรงข้ามแม่งแพนโดล่าเบนหมุนมาเป็นจาวานให้ผมจะรั่วไอ้บ้าเกินถ้าเกิดผมจะเล่นเอาชนะในรอบคีฟคือผมต้อง roll หาจาวาน3ดาวแล้วแต่นี่คือผมอยากรู้ไงว่ามันจะไหวไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงจาวาน3ดาวกับ10 Star Guardian เทรดลุง ยังไง ฝั่งตรงข้าม stun มาแล้วครับจาวานแต่เหมือน damage เรามันจะเบาเหลือเกินนะครับจาก10 Star Guardian เทรดลุงไอ้เหี้ยทำไมมันเบาอย่างนั้นวะทุกคน <laughs> ดูดิ ไอ้เหี้ย damage โคตรเบาเลยมันจะแพ้เนี่ย มันแพ้เนี่ย มันจะแพ้เนี่ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยแพ้ <laughs> ทำไม damage มันเบาจังวะหรือว่าฝั่งตรงข้ามมันถึกวะผมว่าฝั่งตรงข้ามมันน่าจะถึกแล้วมั้ง damage มันก็เป็นหมื่นอยู่อะแต่ว่ามันควรจะแรงกว่านี้ป่ะวะ <laughs> ผมพยายามหาป๊อปปี้3ดาวมาสู้แล้วกันขาดที่แค่2ตัวนะครับเราจะพอไหวหรือเปล่าถ้าเกิดเราทำได้ แต่เหมือนจะไม่เจอหรือเปล่า เหมือนจะไม่เจอนะครับฝั่งตรงข้าม4บาท3ดาวเวล8แต่เราเวล9เงินเยอะแยะหาไม่เจอสักตัวนะครับตรงนี้ ยังไง เรียบร้อยนะครับ <laughs> เซราฟีนไม่2ดาวด้วยซ้ำไอ้ <laughs> กูจะหลุด10 Star Guardian เทรดลุงครับโดน4บาท3ดาวตบไปแล้ว1รอบและรอบนี้จะไหวหรือเปล่ายังไงเอ่ย <laughs> ดูดิไอ้ missile มันยิงเบาจัดอะที่มันโผล่มาจากไอ้ Star Guardian อะเห็นปะ มันควรจะแรงกว่านี้หน่อยปะวะมันควรจะแบบแรงเท่าแบบ5บาท3ดวง3ดาวอะไรงั้นหน่อยปะวะมันทำค่อนข้างจะยากเลยนะเว้ย ไอ้แต่คือ อึ้งเบาจัดดูดิเห็นปะโอ้โหไอ้โคตรเบา damage เป็นหมื่น แค่หมื่นต้องพูดว่า damage แค่หมื่นเพราะว่าทำยากจัดแล้วเรา10 Star Guardian ด้วยเทรดลุงด้วยไอ้เหี้ยผมจะหลุดฝั่งตรงข้ามบอกว่าได้เห็นแล้ว เห็นผมพยายามไงเลยได้ดูนะครับในที่สุดก็นั่นแหละแตก <laughs> โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็คือค่อนข้างจะ <laughs> ผิดหวังไอ้เหี้ย10 Star Guardian เทรดลุงผิดหวังชิบหายเลยโดน4บาท3ดาวตบถ้าเกิดเป็น5บาท3ดาวอะไรเงี้ยผมจะไม่คาใจอะไรเลยนะแต่นี่แค่4บาท3ดาวให้โดนตบผมจะเลือเลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันครับผมสวัสดีครับ ใครที่อยากจะเติมเกมผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลยเพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่นๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน